สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ผักบุ้ง Channel เช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้แม่ปางก็จะพามาบำรุงต้นตะละแม่กุสุมานะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ พุ่มใหญ่มากนี่ค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆแตกหน่อแตกกองมาเพียบเลยลำต้นก็แข็งแรงด้วยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆสีสวยสดใสมากเลยค่ะ นี่ค่ะ กระถางนี้เหมือนกันนะคะ แทงหลอดแตกหน่อมามากเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ค่ะเดี๋ยวแม่ปานจะพาไปทำปุ๋ยสูตรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้แม่ปานก็จะพามาบำรุงต้นตะละแม่กุสุมานะคะอุปกรณ์ก็จะมีนี่นะคะน้ำซาวข้าวค่ะสองลิตรนะคะนี่ค่ะต่อมาก็จะเป็นนี่ค่ะ น้ำหมักขี้วัวนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ หนึ่งแก้วนะคะแม่ปานใช้วันนี้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ค่ะในน้ำซาวข้าวเขาก็มีวิตามินเยอะแยะมากมายเลยนะคะทำให้ดินร่วนซุยด้วยค่ะทำให้ ต้นบอนสีของเราแตกแตกกอแทงหลอดออกมาเยอะๆนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะทำให้ใบมันเงาด้วยนะคะน้ำสาวข้าวค่ะแม่ปานจะมาใช้วันนี้นะคะสองลิตรค่ะ ค่ะต่อมาก็จะเป็นน้ำหมักขี้วัวนะคะน้ำหมักขี้วัวนี้ก็ทำให้แตกยอดแตกใบดีนะคะทำให้ลำต้นแข็งแรงค่ะ แม่ปานจะมาใช้วันนี้นะคะหนึ่งแก้วค่ะ ค่ะแม่ปานลืมบอกนะคะ น้ำหมักขี้วัวแม่ปานก็หมักไว้ได้หลายเดือนแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะก็จะมีประสิทธิภาพกว่าเป็นฝุ่นนะคะเพื่อนๆมากเลยค่ะนี่ค่ะแม่ปานก็จะใช้นี่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะที่มีวิตามิน บี สิบสอง นะคะก็บำรุงรากเร่งรากนะคะทำให้ลำต้นแข็งแรงใบสดชื่นค่ะแม่ปานจะมาใช้วันนี้ค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาทำส่วนผสมกันเลยนะคะแม่ปานก็จะใช้น้ำน้ำหมักขี้วัวนี้นะคะหนึ่งแก้วไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะหนึ่งแก้วเลยค่ะ ทำให้ เราจะใช้กับพืชผักของเราได้เลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะลดกับพืชผักกินใบได้ด้วยนะคะนี่ค่ะไม่ว่าไม้ดอกไม้ประดับใช้ได้หมดค่ะในน้ำหมักขี้วัวนะคะมีประโยชน์มากนะคะเพื่อนๆต่อมาแม่ปานก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะหนึ่งฝาไปเลย ค่ะแล้วเราก็มาคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะใช้น้ำห้าลิตรนะคะ นี่ค่ะแม่ปานใช้น้ำห้าลิตรนะคะแม่ปานก็จะเทใส่ไปเลยนะคะ เทน้ำปุ๋ยเราใส่ไปเลยค่ะผสมกับน้ำห้าลิตรค่ะ ไปเลย แล้วเราก็คนเลย ค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่ปานก็จะมาลดกับต้นตะละแม่กุสุมาของเรานะคะอุ้ยกอใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆแม่ปานก็จะได้ขยายนะคะแทงหลอดออกมาหลอดใหญ่ด้วยค่ะโอ้โหสามหลอดเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สุดยอดเลยค่ะปุ๋ยสูตรนี้แม่ปานจะใช้อาทิตย์ละครั้งนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะทำให้แตกยอดแตกใบดีนะคะทำให้สีสวยสดใสได้ด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะแม่ปานก็จะมาใช้รดเลยนะคะ รดเลย ครึ่งแก้วเลยนะคะเขากระถางเล็กแต่ เขาเป็นพุ่มใหญ่มากเลยค่ะ ผ้านี้ค่ะยิ่งกระถางใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆ สีสวยมากเลยค่ะ โอ้โหสุดยอดเลยค่ะใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาลดเลยค่ะลดรอบๆกระถางเลยนะคะ สองแก้วเลยค่ะกระถางใหญ่นะคะ เราก็จะได้ตะละแม่ของเรา ลำต้นแข็งแรงแตกกอแตกหน่อออกมาพรึบเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะสุดยอดเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองนำสูตรนี้ไปใช้ดูนะคะใช้ได้ผลจริงนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะของแม่ปานกอใหญ่พุ่มใหญ่ด้วยค่ะ ค่ะเพื่อนๆมาดูนางไหมของแม่ปานนะคะ ดูค่ะใบใหญ่มากเลยนะคะสองใบค่ะกำลังแทงหน่อออกมาอีกแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แทงหน่อออกมาอีกแล้วค่ะ แล้วเราก็มาใช้รดเลยนะคะ กระตุ้นการแตกหน่อแทงหลอดนะคะเพื่อนๆสองแก้วเลยค่ะเราก็จะได้นางไหมของเราสีสวยนะคะลำต้นแข็งแรงเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาดูนารายเรืองภพนะคะสีเข้มสีสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเห็นไหมคะค่ะตัวนี้ก็จะเป็นใบเก่าเขานะคะเดี๋ยวเขาก็ทิ้งใบไปนะคะก็จะเหลือนี่ค่ะแม่ปางก็จะมาใช้ เห็นไหมคะนี่ค่ะกำลังกัดสียังไม่เต็มใบนะคะ ออกมาก็เป็นสีเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะใบเขียวปีหน่อยนะคะ เพื่อนๆแตกหลอดแทงหน่อออกมาเพียบเลยนะคะเพื่อนๆแม่ปางก็จะมาใช้รดเลยค่ะ รดเลย สองแก้วเลยค่ะ รดเลยนะคะ ค่ะกระถางนี้ก็เป็นพุ่มใหญ่ แตกกอเพียบเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะร่อนทองนะคะเพื่อนๆเป็นพุ่มสวยมากเลยค่ะ นี่เราก็ลดเลยค่ะ ลดเลย เขาจะได้แตกหน่อแทงหลอดออกมาพึบเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆใช้ตามแม่ปานได้เลยนะคะ บอนสีของเราก็จะได้แตกหน่อแทงหลอดออกมาเพียบเลยค่ะเหมือนของแม่ปานเลยเห็นไหมคะ มีแต่ที่มีแต่กระถางที่แตกกอเพียบเลยนะคะเพื่อนๆ ดูได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆมาดูเจ้ากรุงไกเซอร์ของแม่ปานนะคะ นี่ค่ะ แตกกอแตกใบออกมาเพียบเลยค่ะ สีสวยด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเป็นพุ่มใหญ่ด้วยค่ะ แม่ปานจะมาใช้รดเลยนะคะ รดเลยสองแก้วเลยนะคะ ก็จะได้แทงหลอดแตกกอออกมานะคะ ใบใหญ่สีสวยด้วยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ค่ะเป็นยังไงคะเพื่อนๆบอนสีของแม่ปานมีแต่ต้นสวยๆนะคะทำตามแม่ปานได้เลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นแม่ปานก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะค่ะก่อนจากกันวันนี้แม่ปานก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ